เปิดด้วยการสวัสดีทักทายกลางหมู่บ้านชาวประมง และก็มีตายไปด้วยหนึ่งชีวิตค่ะ ส่วนการอัปเดตนี้ก็จะมีเพิ่มให้น้ำทะเลลึกขึ้น มีสิ่งก่อสร้าง แล้วก็สัตว์น้ำนิดนึงค่ะ ส่วนบ้านก็จะมีความโค้งงอ แล้วก็มีต้นปงต้นปาล์มกับหอประภาคารด้วยค่ะ เช้าวันต่อมากับปัญหานอนเตียงไม่ได้ค่ะ คุยไปไปมามาก็แบบอ๋อ มันมีสัญลักษณ์อยู่ข้างบนเตียง มีคนนอนอยู่แล้ว นอนไม่ได้
แล้วเราต้องทำยังไงอะเราเราปลุกเขาได้ไหม หรือแบบ
มองด้วยนิดนึง อ้าเนี่ยออกมาละ
ต้องทำยังไงอะ
ทุบเตียง ทุบเตียงระวางใหม่
อ่า
อ๋อ แล้วก็มีนกแย่งมะพร้าวไปแล้วค่ะ เฮ้ย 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 เอามา เอามา เอามาเฮียนี่เนี่ยเอามา ว้า ระหว่างนั้นหมาก็ไปหาเรื่องผู้ใหญ่บ้าน อ่า ไป หนีไป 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 มา หนีไป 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 วิ่ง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 มันตามไปแล้ว ตามไปแล้ว
ขอโทษ
มีคนประท้วงขอความยุติธรรมก็เลยถามทฤษฎีไปค่ะ
เราเลยอะ
อ่ะลองคิดในทฤษฎีมา มีคนเดินมาแล้วต่อยหน้ามาแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ เป็นหมาหมาจะยอมไหม
หมามาก็ไม่ถึงกับฆ่ากลับปะล่ะ
ต่อยหน้าสุดสมบัติ
ในตอนนี้เราก็มาว่ายน้ำหาไข่มุกค่ะ เพราะว่าได้ยินว่าไข่มุกเนี่ยเอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้ เราก็เลยลงมาดำน้ำหาไข่มุก วิเอา ปู เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกอันอีกอันนึง ไข่มุกได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาได้แล้ว ไข่มุกไข่มุกไข่มุก เฮ้ย ระหว่างนั้นเราก็นึกคึกพาหมาหมาลงน้ำ ไปเดินเรือ หลังจากออกมาไม่ได้แบบแป๊บแบบแป๊บเดียวเลย เราก็เจอเกาะแล้วค่ะ หลังจากออกจากเรือเทียบท่าเรียบร้อยแล้วก็สำรวจเกาะค่ะ และทันใดนั้นเอง หางตาหนูก็หันไปเห็นเรือโจรสลัด ก็ไม่แน่เนาะ มันกระพริบกระพริบนิดเดียว และจากนั้นมาร์คบอกว่า เฮ้ย โจรสลัด แล้วแบบ เฮ้ย มันน่าจะยังไม่ generate แล้วก็เลยลองเข้าไปใกล้ๆค่ะ อ่า นี่ไง โจรสลัดเต็มๆเลย มา วางแผน
นะ
อืม
โจรสลัดทำไงดีคะ
ไม่รู้อ่ะ
ฆ่าเลยไหม
ฮะ
ฆ่าเลยไหม
บ้าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ฆ่า
มันเก่งขนาดนั้นได้เลยเหรอ
ใครเราหรือมัน
เราเนี่ย
เราเก๋า
เราขึ้นเรือเขายังไงก่อน
เราเก๋า
เราขึ้นเรือเขายังไงก่อน
เรามีความเก๋าเราสู้ได้ต่อยมัน
ใช่ มัน มันพังไม่เป็นท่าเลย
ตาย
เออ
ไม่เป็นไรเรายังเก๋าอยู่
คือมันดีเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
มันโอเคไหมโอเคไหม
ตายแล้วมีโจรสลัดมา
ฮะ
โจรสลัด
ฮะโจรสลัดโจรสลัดมา
มันเรือแตกแล้วมันก็นี่ไงตกลงมา
โจรสลัดมาโจรสลัดมาโจรสลัดมาแล้วเราก็ต้องไปตีโจรสลัดเหรอ
ข้าม เขาเรียกรีไซเคิลอุ้ย
ฮะ
เขาเรียกรีไซเคิลค่ะของของคนตายแล้วเอามาใช้ใหม่ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ขวานขวานเจอขวานแล้ว
เจอขวานงามเมื่อยามเจอไม้งามเมื่อยามขวานบิน
ขอนค้อนนักรบไทเทเนียม
โอ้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 
enchant ด้วยเยี่ยม
โอ้โอ้
เป็นไรอะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เป็นไรอะ
ไม่รู้ โอ้โอ้โอ้
ทนทานหนึ่งและ ต่อสู้ระยะประชิดเท่าไหร่อะ
ไม่รู้
สามสิบสุดยอดตีมัน
ไม่รู้
วูตีทีละสามสองเลย
มันจะบินไปไหนเนี่ย
อะไร
อย่าเรียกว่ายน้ำไปเรียกบินเถอะว่ายยังไงก็ว่ายตามไม่ทัน นี่กดจนหน้าจอจะจมลงไปแล้วเนี่ย โอ้โห พี่เป็นนักกีฬาโอลิมปิกกันเหรอ พี่กลับมาให้ข้าก่อนเออ
กำลังตาม
เพื่อให้ตามขึ้นมาเพื่อให้มันตีตายบนเกาะ ทำไมแม่กากอย่างเงี้ย
แต่พอขึ้นมาบนเกาะเสร็จปั๊บแม่ก็กลายเป็นศพปุ๊บเลยค่ะ มา มา หลังจากเดินทางมานานก็เจอหมู่บ้านชาวประมงอีกหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็ไปฆ่าปลาเรืองแสงมาด้วยค่ะ คุยกับหม่าม้าว่าจะทำไงต่อ กลับเลยหรือว่าจะเดินทางต่ออีกหน่อยไหม สุดท้ายก็เลยคุยว่าอ๋อ กลับเลยดีกว่า มีคนเล่นมุกแป๊กด้วยค่ะ ทำแก้วใสยังไงเอ่ย
ไม่รู้อะ แก้วใสกินยากกับแก้มใสปะ
ฮะ นี่พาแก่ปะเนี่ย
ไม่แก่เด้
แล้วก็มีคราฟชุดดำน้ำก่อนกลับด้วยค่ะ
อุ
หัวมาดูใหญ่จัง ระหว่างทางกลับบ้านแล้วก็เจอหินล้อมวงกันแปลกๆ ก็เลยเรียกหม่าม้ามาดูค่ะ อันนี้อะไรอ่ะม้าทำไมทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
มันเป็นกลมๆมันดูหน้ามันดู
แม่ขึ้นแม่ขึ้นมาก็มีนี่อยู่แล้วนะ
ใสอ่ะ ขุด
แล้วถ้าเกิดเราสงสัย
ขุดลงไปไหม ขุดลงไป
ตรง
ขุดลงเลย ขุดลงเลย <laughs> มันต้องมีขุมทรัพย์อะไรอยู่ข้างล่างแหละ ไม่งั้นมันคงไม่เป็นวงกลมแบบกลมขนาดเนี้ย
อ่ะได้
ขุดเลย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 
อ่ะลง
เฮ้ย ลงมาเป็นเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้เราเจออะไรแล้วแหละมา เราเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบฐานทัพลับเลยอ่ะ
เฮ้ย จริงอ่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งกระโดดลงมานะอันนึงอันนึง โอ้มันเป็นเมืองโอ้ ลงมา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 เร็วลงมาเร็วโอ้มันเป็นของลา
คือถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นี่คือมันจะเป็นขุมทรัพย์เงี้ยเหรอ
หนูว่าแล้วมัน อุ๊ยป๊าป๊าเราไม่ต้องขาบเสื้อแล้ว
อุ้ยแล้วข้างๆนี่คืออะไรเพชรเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่เพชรมันเป็นถ่านติดไฟ
ถ่าน ติดก็ได้
ว้าวเราไม่ต้องเสียทรัพยากรเย่หนูว่าแล้วมันกลมแปลกๆมามามันมีแค่นี้ล่ะ
โอเค
ไปขึ้น ถือว่าดีนะอันนี้คือเราสำรวจแล้วเราแบบสังเกตสิ่งแปลกปลอมรอบตัว
ขึ้น ชึบเออ
เรา ตัดเราตัด shortcut ได้เลย
shortcut คืออะไรอะ
ก็คือเราว่ายโค้งมาโค้งมาตรงนี้ แป๊บนึง
โอเค
ก็คือจากตรงนี้ใช่ไหมหมู่บ้านเราว่ายมาตรงนี้แป๊บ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 แล้วก็โค้งมาตรงนี้แล้วก็เจอหมู่บ้านตรงใหม่ โค้งมาตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะแปลว่า หมู่บ้านเก่าก็น่าจะมีเหรอหรืออะไร เพราะมันจะมีไอ้เนี่ยตรงดำๆตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ดู ไปดูกันเถอะ
อุ้ย
เป็นไร
ตกใจมันเห็นหางฉลามนั่นไง
ไหน
หลามตัวเบ้อเริ่มเลย
ไปเร็วขึ้นเกาะขึ้นเกาะเร็ว
ขึ้นเกาะขึ้นเกาะอ้ามันมา
ขึ้นเกาะ เกาะไหนก็ได้ขึ้นเร็ว
มันมา มันมา มันมามันมามันงับเหรอ
ไหน ขึ้นเกาะเร็วขึ้นเกาะ
ตกแล้ว
ขึ้นเกาะเร็ว
ตกแล้ว เออ
ไปช่วยหมาก่อนอยู่ไหน
อ้า
ตายไหม
อ้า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 
ขึ้นเกาะแล้วไม่สนแล้ว
อ้า อ้า
โอเคไหม
ขึ้นมาเร็วไม่ไม่โอเคโอเค
ไม่โอเค ขึ้นยังไงก่อน
มาม่าโอเคไหม
ไม่โอเค
เออหนึ่งตัดภาพตัดภาพโอเคไหม ฝนฟ้าคะนองอีกแล้ว
ตายไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
รอดไหมนั่นน่ะ
ไม่รู้ คิดว่าจะรอดหรือ
ฉลามตัวบักเอกเลยหมา
เฮ้อ
มันฆ่าไปอีกแล้วมันฆ่าไปอีกแล้ว
แมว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 
ฉลามยังอยู่ไหม คิดว่าฉลามยังอยู่ไหมอะ
ไม่สน
ยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
มันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ไหน หนูอยู่ไหน
โดนลากไปกินอะตายแน่
หนูจะสู้มันจริงเหรอ
จ้างให้ก็ไม่ทำ
แม่กำลังไปหานะ
ยังโหดเลยอะอย่าหมาฉลามฉลามฉลามข้างหลังวิ่งมา มาเร็วมาเร็วฉลามมาแล้ว มามา
มันลากไปแล้ว
ฉลามอยู่ไหนมานี่ อันหนึ่ง
คืนนี้ฝันร้ายแน่เลย
อันหนึ่ง มันอยู่ไหนมานี่
โอ้
มานี่
ไปได้มาม่า
ตายนะ
หนู
มานี่ เราต้องตีมันเรื่อยๆมันถึงจะยอมปล่อยเราแล้วไม่ยอมกัดอ่ะ เออ ตายแล้ว วู้ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ขวดลอยจากทางไกล อาม่ามัน drop อะไรไม่รู้ ขวดลอยจากทางไกล มันคือได้ โอเค เอ่อ มัน drop อันนี้มา
อะไร
ขวดลอยจากทางไกล โน้ตที่ผนึกอยู่ในขวด
Message in the bottle โอเคเข้าใจ
อันนึง โน้ตที่ผนึกอยู่ในขวดลอยมักจะมีข้อมูลสำคัญหรือความปรารถนาจากใจ ไม่งั้นก็ไม่ ก็ไม่อาจจะเป็นความคิดของใครบางคนในช่วงเวลาหนึ่ง ดูเหมือนว่าขวดลอยนี้ ขวด ว่าขวดลอยนี้ ก็ถูกแล้วนี่แต่ทำไมมันดู อ่ะ ขวดลอยนี้ผ่านข้ามภูเขาข้ามทะเล เดินทางข้ามเวลา ลอง ลองวางขวดอยู่บนพื้นแล้วหยิบโน้ตออกมาดูหน่อยไหม ตกปลาแล้วสำรวจ แล้วสำรวจมหาสมุทรจะมีโอกาสได้รับ แต่เมื่อกี้เราเพิ่งเราเพิ่งฆ่าฉลาม มันมันกินคนไปเหรอ
วางขวด
อ่า นี่นี่นี่เอาเอาอันนี้เอาไป
ไม่แน่หรอก มันอาจจะกินอยู่ในท้องเหมือนพินอคคิโออะ
แต่คนที่ตาย อ่าคือ
แล้วแล้วทำลายปะ
บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ต้องการกำลังใจ แต่ต้องการกำลังโอน
แค่นี้นะ ไร้สามาก ไร้สาสุด
เธอ บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ต้องการกำลังใจ แต่ต้องการกำลังโอน
ๆจ้ะ
อะไรอ่ะ
ไร้สาสุดๆแล้วก็โยนกลับเข้าไปในท้องฉลาม
เอาคืนไปเลย เอาคืนไปเลย
ยัดกลับเข้าไปเลย
เอาไป
ผ่าท้องฉลามแล้วยัดกลับเข้าไปเลยไป
เอาไป
คือคนคิดมุกนั่งร้องไห้แล้วอะ <laughs> ไอ้ฟ้าสว่างสมการปิดคลิปโอเค
เย้ฟ้าเป็นใจ อ่ะแล้วคราวนี้เราก็คงต้อง bye bye กันไปก่อนเนาะ
เพราะเราต้องไปโอนเงิน
ใช่แต่ที่ไหนเราเนาะ อันนี้ นั่นก็คือฝากกดไลค์ กด sub กด
กระดิ่งกิ้งกิ้ง
ใช่ กดแชร์ด้วยนะ ถ้าเกิดมีใครให้แชร์ อ่ะ นั่นก็คือ
เออ
แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บาย